เจ้าเหมียวเหมียวเด็กน้อย ช่วงบ่ายวันนี้แดด เริ่มมีแล้วนะ ฝนหยุดยั้งแล้ว แดดเริ่มมีแล้ว ออกมาเดินเล่นกันได้แล้ว ออกมาเดินเล่นกันได้แล้วค่ะ เดินเล่นกันได้แล้วครับใครจะออกมาบ้าง ใครจะมาหาหลวงปู่บ้างหลวงปู่นั่งรออยู่ตรงนี้นะครับ เด็กจิ๋ว ดวงเด่น ดวงเด่นมาแล้วดวงจิ๋ว รุ่นพี่ก็ชามะนาว ข้าวเจ้า ชามะนาว ดวงเด่น ดวง ดี ดวงเด่นดวงดีตามมาด้วย พี่บุญเรือง พี่บุญเรือง ชาลี ชาลีอยู่กับชามะนาว ชาลีกับชามะนาวด้านนี้ ชานม ชานมอยู่กับใครนะข้างหน้าแวบๆมองไม่เห็นละ ชานม ทางนี้ สีทองน้อย สีทองน้อยอ้วนแล้วนะ สีทองน้อยเป็นหนุ่ม เป็นหนุ่มและอ้วนและนั่งดูน้องๆเล่น นั่งดูน้องๆเล่น ครับ ข้าวเหนียวเล่นกับ น้อง สายฟ้า น้องสายฟ้า อยู่ข้างๆกับ มั่งมี มั่งมีกับอันนี้ <laughs> โชคดี โชคดีเล่นกับข้าวเหนียว มั่งมีเล่นกับดวงน้องดวงดีเล่นกันดีๆลูกเด้อ เล่นกันดีๆนะครับ พี่กับน้องเล่นด้วยกันดีๆนะครับ อันนี้ใครเอ่ย อันนี้พี่สาว สีนวล พี่สาวสีนวล สาวสีนวลอยู่คนเดียวไม่เล่นกับใครละ เป็นผู้หญิงเนาะ ยังง่วงนอนเหรอ เป็นผู้หญิงไม่เล่นกับใครละ อันนี้ผู้ชายก็เล่นเก่ง พี่บุญมี พี่บุญมีเดินมาแสงสว่างหน่อยค่ะ เดินมาแสงสว่างหน่อยครับตัวสีดำแสงไม่ค่อยเห็นนะลูก มาที่แจ้งๆหน่อยจะได้เห็นเนาะ FC จะได้เห็นด้วยพี่บุญมี บุญมีก็อยากมาเล่นกับน้องๆมาเล่นกับน้องๆเร็ว บุญมีก็เล่นกับน้องๆนะ มาเล่นด้วยกันนี่ พี่บุญมี พี่บุญมีอยากเล่นกับน้องๆเล่นด้วยกันสิ ครับดูดิดูน้องเล่นนี่ นี่น้องเล่นกันนี่ น้องสายฟ้ากับพี่โชคดี พี่บุญเรือง น้องจิ๋วน้องดวงดี ความสุขยามบ่ายๆที่พอจะมี ไออุ่นจากแสงแดดบ้าง แต่ไม่มีแสงแดดนะเพียงไออุ่นจากดวงอาทิตย์ เนื่องจากฝนเพิ่งหยุดไปได้ สักชั่วโมงแล้วเนาะ พี่เหมียวก็หลังจากนอนพักผ่อน ตอนเที่ยงแล้วก็ออกมาเดินเล่นกัน เดินเล่นกันตาม ปกติที่เขาเคยวิ่งเล่นกัน แม่เนื้อลาย แม่เนื้อลายแม่ดีเด่นนะนี่ แม่เนื้อลายแม่ดีเด่นดูแลลูกหลานดีจังเลย ดูแลเอาใจใส่ลูกหลานดีจังเลย ทางนี้สีสุข สีสุขก็มาเล่นกับน้องๆได้ละสีสุข สีสุขเป็นผู้ชาย เล่นกับน้องๆน้องชาน้องๆสาย ฝน เล่นน้องสายฝน ทางนี้น้องดวงดี ข้าว หอม ข้าวหอมเล่นกับข้าวเหนียว วิ่งเล่นกันเป็นกลุ่มเป็นทีมสนุกสนาน วิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้เล่นทางนี้อีก เล่นกันอยู่ทางนี้ ใครมาทางโน้นอีกนั่นน่ะใครมาเดินมาเอ้ย ชาลี ชาลี ครับ ดวงเด่น อีกหลายๆดวงไปอยู่ไหนหมดเนาะ อีกหลายๆดวงไปเลยไหนหมดเนาะนอนหลับเหรอคะ เดี๋ยวนอนหลับเหรอคะ แม่ผสมสี แม่ผสมสีก็อยู่ตรงนี้ เป็นแม่แล้วเนาะไม่เดินไม่เล่นละ ท้องใหญ่แล้ว รอเอาหลานออกให้หลวงปู่นะ พี่บุญมี พี่บุญมี หาวนอนอยู่ หาวก็ไม่เห็นฟันเลย สีดำทั้งตัวเลยมองไม่เห็นเลยลูก น้องไปเล่นด้วยน้องเล่นด้วย เล่นกับน้องนี่เล่นกับน้องอย่างนี้นะ เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน น้องๆก็เล่นด้วยกันนี่มาเล่นกับน้องเร็ว มาเล่นกับน้องเร็ว เจ้า เล่นกับน้องเร็ว ทางนี้พี่บุญมา พี่บุญมาก็นอนอยู่ บุญมาบุญมีเล่นกับน้องบุญมาหน่อย บุญมีบุญมาเล่นด้วยกันหน่อย ครับสำหรับคลิปนี้หลวงปู่ให้ FC ได้ดูได้ชม ชีวิตกลับมาอยู่ของน้องๆเหมียว พุทธสถานวัดโป่งชัยตำบลบ้านสาอำเภอเจ้าห่มจังหวัดลำปางไว้เพียงเท่านี้ ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านเทอญ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขออนุโมทนาสาธุ